บ้านหลังน้อยนะคะ ไม่มีเจ้าของอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะบ้านของยายอูดหลังเล็ก
เออใส่มาใส่
ๆ นะคะปลูกในเนื้อที่แคบๆนะคะ
มันมานอนหรอกมันเล่นมันนั่น
น้ำพักน้ำแรงของแม่คำแก้วนะคะบ้านหลังนี้
จนมา ไปธนาคารตอนไหนมันจะเอาเอาคู่มา
ยังไงก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ให้กำลังใจช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกิมจุนะคะ วันนี้ยายก็จะมาถ่ายบรรยากาศบ้านให้ดูนะคะ ว่า บ้านของยายที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่อยู่ก็จะประมาณนี้ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกิมจุด้วยนะคะ วันนี้ยายก็มาถ่ายบรรยากาศบ้านนะคะ ที่ต่างจังหวัดนะคะ ให้ดูนี่นะคะ คือบ้านของยายนะคะ ปลูกทิ้งไว้นะคะ พอกลับมาก็พอได้พักอาศัยนะคะหลบแดดหลบฝนนะคะ ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีที่ที่จะให้ แม่คำแก้วมาอยู่ ไม่มีที่ที่จะมาปลูกหญ้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็ถนน ถนน ติดถนนใหญ่นะคะ ติดถนน ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้และก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่คอย เชียร์และเป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้ยายก็มาถ่าย บรรยากาศที่ต่างจังหวัดให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ